มีอะไรบ้างมิซูวันนี้มีอะไรมากินบ้าง
มี30 ชั้น แล้วก็ปลาหมึก
30 กีบ30 กีบไม่ใช่30ชั้น
แล้วก็กุ้ง แล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มที่จิ้ม
จิ้มแจวจิ้มแจว
30 กีบครับ
จิ้มแจวมีอะไรเนี่ยมีผักเนาะ เนี่ยมิซูมีผัก ผักครับผัก ผักเลยเนี่ย มีปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ก็กุ้งครับ นี่ก็30 กีบสวยๆนะครับ30 กีบสวยๆเดี๋ยวเนี่ยมากินกันเลยมามิซูมา ซูเอาไหนก่อนกุ้งอ้าวซูกุ้ง นี่ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวค่อยซอยเดี๋ยวกลัวกินไม่หมด ลงมือกันเลยทีนี้ เอาไหนจิ้ม มือเลยครับมือเลยครับจิ้มเลย อืม อืม ก็ นุ่มไหม
ป้าประจำเรื่อง
เดี๋ยวลองปลาหมึก แม่มาละ มะเขือเทศ น้ำผัก นะ กรอบ ได้ ยังไม่ถึงน้ำจิ้มเลย
แย่
เป็นกลับไปด้วยเนี่ย ใหญ่ อร่อยครับ อร่อยไหมพี่ตู กุ้งเป็นกุ้งตัวเล็กครับเขาซื้อมาทำกับข้าว ไปมิซูไป ขอแม่มา ขอแม่มากินครับวันนี้ ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์อยู่ครอบครัว จะทำของกินกันเล่นครับ
แต่พ่อทำไปทางไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ผักกาดกรอบ จิ้มแจ่ว เอากินเร็ว ผ้าขี้ริ้วเป็นผ้าขี้ริ้วที่เขาทำมาแล้วนะครับ เราก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็ลวกอีกทีหนึ่ง ชีวิตบ้านๆครับคนบ้านนอกกินกันอย่างนี้ครับ ใช่ไหมพี่ซู อืม ชิ้นใหญ่ๆคำโอ๊ะ แรงวันก็มาฮะ ตาไป ซื้อตำส้ม พอดีมีคนมาหา แกนัดแกกินข้าวของวันแกไม่มาที ไปซื้อตำส้มไม่รู้เมื่อไรจะมา กินรอครับ แต่ก่อนก็จะมีเนื้อดิบมาปนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เมียก็ไม่ค่อยให้กินดิบเท่าไหร่ก็เลย ไม่ค่อยได้กินแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยววันหลังจะลองหามาให้มาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองจิ้มกับซอสดูมันจะเข้ากันไหม อันนี้มันต้องปลาแซลมอนนะตัวเนาะ ซอสนี่เนาะ
พ่อใช่ไหมนุ่มๆเหนียวเหนียวใช่ไหม
ถ้าชอบก็กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งด้วยทำไมไม่ชัวร์ เราจะได้ ทำคลิปมาให้ดูครับ อันนี้กินเพื่อความอร่อยและความบันเทิง เป็นชีวิตประจำวันหยุด ใช่ไหม หอม กินฉุนจมูกดีมาก แสงเดียวน้ำจิ้มไม่มีดีใส่ครับถ้าไม่ดีใส่ก็จะอร่อย ดูกินดีของผมนะ เคยกินไหม
ไม่เป็น
อืม ยังไม่ได้การเลย เอง น้ำเยอะไปเปล่า น้ำแช่แข็งครับ อยู่นานอร่อย แต่ยังไม่เงี้ยจะตามมาแล้ว
มายี่หมด
มา
มัน
เนี่ยครับ ส้มตำ ตาเท่าไรนี่กี่บาทนี่ ตาเท่าไร ส้มตำเท่าไร เนี่ยส้มตำโคราชนะครับเนี่ยในเมืองยังพอหากินก็ได้อยู่ราคา30 บาท เนี่ย พอหากินกันได้อยู่
แซ่บแซ่บ
กินกุ้ง ให้ดู
อันนั้นกับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
พรุ่งนี้แม่ต้องทำข้าวมันไก่ด้วย
ทำไหมลูก พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์วันอังคารนะครับส่วนร้านผมเนี่ยจะ ขายข้าวมันไก่2 วันเพราะว่าทำทุกวันไม่ไหวเหนื่อย
ขายดี
ขายดีมาก
ขายดี ทำทุกวันเนี่ย
ใครอยากแวะมาก็มาได้นะครับนี่บ้านปูดครับ
ร้านเจ๊อ้อย
ร้านเจ๊อ้อย ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เยลี เออมันได้เข้ามาอะไร
เอาไว้ไปบังกล้องแล้วทำไม
อืม
ของใครของเยลีเนี่ยตำสม
อืม ยีไม่ขาย
ของใครไหม
เนี่ยตรงบ้านจัดสรรเนี่ย
เออนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวยายกิน เขาจะทำก่อน
มึงกูกับไอ้ตอนเขากิน
จะลงเนี่ย
เดี๋ยว
มันจะลง
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบใครชอบใครอะไรก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย